มาชมต่อครับ งานบุญกฐิน
มันทิม
บ้านซำครับ งานจุดไตรครับวันนี้ไตรอย่างเดียวเลยครับ
ต้องซ่า
ไม่ทำอะไรจุดไตร
หลอดบ่แล้วบ่ได้ปั้นนี่บ่
มาแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ยสุดจุดพุดดีครับ
บ่บางแรกเล่นแห้งเลยบางอยู่บางนอก
เหลือกี่บ้างครับเหลือ4-5 บ้างครับเดี๋ยวจะฟ้าวใจเย็นนะ เขาแห่รอบบทแล้วยังอีกหลายรอบอยู่
ใส่คือผ้าใบมา
ใช้เกือบผ้าใบสีขาวบ่ใช้ผ้าใบสีขาว ก็ทีมงาน
ติดต่อได้นะครับมีงาน
บุญกฐินที่ไหน
บุญพเวท
ติดต่อล่วงหน้าหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ได้เลยไม่ได้นะล่วงหน้า15 วันครับ
เป็นเดือนว่ามัน
เดือนหนึ่งก็ได้ครับล่วงหน้าเดือน
เป็นเดือนเดือนสองเดือน ติดต่อเป็นเดือนจังเสียเนี่ยเพราะว่ามันตกไปเหตุ
เดี๋ยวปีหน้าก่อน
ปีหน้าเอาบางไงเด้อ มันราคา3ขึ้น
โอ้แน่นอนจริงครับสุดทุกบ้างครับ ไปไม่ต้องห่วงครับ โอ้นี่หมดเลยครับ จะไปอยู่ครับ โอ้สุดแล้วครับสุดแล้ว
อันนี้ลุงควายมันสร้างมาเท่าไหร่ ตอนนี้ผมให้ราคาแบบว่ากันเองผมพอได้เนี่ย5,000ยอดพี่น้องเจ้าของ
และเบ็ดเซ็ต
5,000แต่ว่าขอค่าจูดนะเพราะว่าค่าจูดที่งานจูดมัน
ไม่อยู่
เดี๋ยวขอค่าจูดนะผม
กันว่าอันคือปีที่แล้วนั่นเท่าไหร่ครับ ลุงควายมันมาจุดอยู่นี่นะ
8,000
แต่ว่ามันใหญ่กว่านี้เลย มันใหญ่กว่านี้เลย
นี่มันมีบางนึง
อันใหญ่บางนึงกับบางกลางอีกบางอีกสองบาง
สองบาง
7,500เนาะ ปีที่แล้ว
มองไม่ทันแล้วครับ ให้ดูตอนจุดตอนขึ้น
เพิ่นก็บอกไฟหน่อยน้ำ ไฟหน่อยของผมอยู่นะ
ไฟน้อยแล้วมันได้จุดหลายไฟใหญ่ได้จุดน้อย
ของผมเนี่ย
ไฟใหญ่มันได้จุดน้อย ไฟน้อยมันได้จุดหลาย
นั่งในบัง600
ไว้ตอนแรกว่า สีเอา ที่บ้านโพน่ะ มันสั่งประท่านเพราะว่ามันบ่ได้
โอ้เร็วมากครับบางโอ้หาไม่ทันเลย มาแล้ว
ว่า
นี่ไปไหนแล้วหนึ่ง โอ้เข้าดวงอาทิตย์แล้ว โอ้ถ่ายไม่ทันแล้วครับ
ผมก็
เดี๋ยวตังมันไปตั้งอยู่แล้วปีหน้า
คือว่า แต่คู่งบก่อนคือว่าผมสิจัดให้เบิ่งทุกรุ่น แล้วหน่อย
จัดตามงบจัดตาม
ประมาณหมื่นกว่าบาทกันไป คือว่าได้
ประมาณ15,000
บังสุดท้ายแล้วครับ
คือว่าที่จัดให้ทุกระบบทุกอย่างเลย
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว
มันบุญบ่ใกล้แล้วบ้านโพนะ แห่ข้างหน้าเองเขาเอง
แล้วแม่ก็โอ้เอาบังไงเด้อก็จะเบิ่ง ตั้งแห้งเด้อ คือบังน้อยๆถึงขนาดนี้ที่ว่าบังไง
มีปัญหาไม่เข้าอีกแล้วครับ บังสุดท้ายนะครับนี่
ปิดบ่
โอ้ยอีกสองบังครับเหลืออีกบังหนึ่ง
บางนี่ไปปิดให้เพิ่นแทงหูก่อนนะ
เพราะว่าคันว่าอันนั้นมันบ่ได้นะ
ไม่เข้าอีกแล้วครับ สองชนวนแล้ว
มันบวกกับบวกด้วย
คณะกรรมการบอกได้อีกชนวนหนึ่งนะครับไม่งั้นสมัครใหม่ สองชนวนแล้ว หมดไปสองแล้ว ไปบังใหญ่ครับ
ขึ้นโบสถ์แล้ว
โอ้หมุนไวแห้งเลย
โอ้ยสุดยอดแล้วครับ มือก็สั่นวะนี่เอา โอดโอด โอดสู่ล่มอีกโอ้ยจะแม่นเนาะ
สุดครับ สุด
เบิดแล้วโอ้ยตะลงแนมเห็นเนาะครับ
โอ้ยยังเมื่อกี้ยังบ่เบิดก๊อกมันก๊อกมัน
เอาครับผม
หาย
โอด
เสียครับ โอ้พี่ มากดควันเหรอ
เอากดควันแล้ว
เวลาเขาว่าบังไว้หาประกาศ
เอา
โอ้หมุนอยู่
ครับบังสุดท้ายแล้วครับ
ลงดิ่งเลย
จะได้ไปกินลงทานแล้วครับทีนี้
กินของฟรี
บังสุดท้ายครับ
เอาไปครับ เอาไป
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยแน่นอนครับ
สู้เขาสู้เขาที่ติดตามนะครับ
โอ้ยแน่นอนครับบังสุดท้ายมันขึ้นดีแห้งครับ โอ๊ตสู่ลมอีกแม่เพิ่นนี่ สุด
ครับสุดครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
โอ้ย เบิ่ง
ขอบคุณที่กดไลค์กดชมนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับงานบุญกฐินวันนี้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีหลายคลิปอยู่ครับ เข้าไปติดตามดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างครับ กดไปเลย จับกด จับกด
รองานหน้าเจอกันใหม่
จับกด จับกดอย่างเดียวครับ มันขัดขืนก็กด สวัสดีครับ